เหนื่อยไหม
เหนื่อยกันไหมฮะ
เหนื่อยยังคะ
ไม่เหนื่อยเลยเพราะว่า
ไม่เหนื่อยใช่ไหม
เฉยเฉย
ใครพูดไหวพูดไปก่อนเลย
อะไรนะ
ใครพูดไหวพูดไปก่อนเลย
คนดูไม่เหนื่อยแต่ว่านิวคันที่เป็นไงพูดไม่ดูเลยนะ
ไม่แต่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแต่ละคนนะไม่ธรรมดานะเออเด้งแรงทั้งเพื่อนล้มไป
ครับใช่ใช่ฮะ
ยอดโดยเฉพาะหน้าฟ้า
เลยพี่ <laughs> เออ
มาสิเป็นอะไรเลยลูกเป็นอะไร หนูรู้สึกเจ็บหัวใจค่ะพี่
โอ้ย
ทำไมอ่ะ ไม่รู้มันเจ็บเฉย
โอ้
ทุกคนไม่ต้องแบบเออคิดอะไรมากแล้ว
ฮะ
อ่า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 ผมเข้าเรื่องให้ผมเข้าเรื่องให้
กีตาร์กีตาร์ อ่ะครับ
คือ ต้องบอกว่า New Country เนี่ยเดบิวต์มาครบหนึ่งปีแล้ว
ครับ
ใช่แล้วเพิ่งผ่านหนึ่งปีไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา
ไม่กี่วัน
ใช่ใช่
เอง
นี้ก็ครบรอบหนึ่งปีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลง Stand by Law นะครับเฉือนใจ ติ่งข้าวแล้วก็มีอีกหลายเพลงที่พวกเราเนี่ย cover ไว้ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบว่า อะไรนะครับกีตาร์
แล้วก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งครับเพลงล่าสุดของฝ่ายชายเลยนะครับเพลงรบกวนเอ็นดูนะ
อ่ะฮะ
เออ
แต่ว่าหนูว่ามันมีล่าสุดกว่านั้นค่ะ
จริงเหรอ
ไม่อะ
แนวขิงแนวอะไร
ไม่แนวขิงเลย
คือเขาบอกว่าเพลงล่าสุดใช่ไหม แต่หนูมีล่าสุดกว่า อ่ะ
ของฝ่ายหญิงเป็นไงอ๋อ
เพลงอะไรคะ
เพลงอะไร
คือเพลงใหม่ของฝ่ายหนูนั่นเอง
อ่า
ก็คือชื่อเพลงว่ามีคนเสียใจแล้วหนึ่งนั่นเองค่ะ มีคนใหม่ มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง มีคนน้อยใจแล้วหนึ่ง ก็คงเคยรักเคยซึ้งมาทำเรื่องตึงมาเงียบไป มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย มีคนก็ไม่ใส่ใจคงต้องร้องไห้คนเดียวแล้วหนึ่ง โอ้ โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็บอกกันถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันน้อยถ้าเธอไม่รักก็บอกกันถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันเสียใจ น้อยนี่น้อยเหลือเกินเวลาเธอเดินแค่เดินหนีห่าง น้อยนี่น้อยเสียจังเธอไม่ได้ห่วงไม่ห่วงอย่างเคยน้อยนี่น้อยคนชิดไม่ค่อยได้ยินเธอบอกรักเลย น้อยนี่น้อยใจเอ่ยคนเคยคุ้นเคยและเดินใจ เป็นแฟนเธอคิดถึงเธอทุกทุกวันทำไมใจร้ายกับฉันคนที่รักเธอ หรือว่าเธอ มีคนใหม่ มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง มีคนน้อยใจแล้วหนึ่งก็คนเคยรักเคยซึ้งมาทำเรื่องรักเงียบไป มีคนเสียใจแล้วหนึ่ง เมื่อก่อนเป็นคนยิ้มง่าย อีกคนก็ไม่ใส่ใจคงต้องร้องไห้คนเดียวแล้วหนึ่ง โอ้ โอ้ ถ้าเธอไม่รักก็บอกกันถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันน้อยถ้าเธอไม่รักก็บอกกันถ้าเธอไม่รักอย่าผูกพันหลอกกันว่าเธอยังรักมันเสียใจ โอ้ โอ้ หลอกกันว่าเธอยังรักมันเสียใจ
ที่ได้เจอ ที่โลกหมุนหมุนเธอเข้ามาหา ทั้งเฟซทั้งหน้าไอจีกดไลค์ทันทีที่เธอโพสต์มา รอยยิ้มจากเธอเข้าตาสะเทือนอกสาย ด้วยได้ไหม ขอดีเอ็มหัวใจไปผูกพัน สตาร์กันแบบไทยๆแต่จะรักใจจะหากพบกันทุกแอปแอดเธอทุกอันแชทออนเปิดไว้ ในหัวใจเธอนั้นยังไม่มีใครใช่ไหมถ้างั้นก็อยากขอร้อง อย่าเพิ่งมองใครที่ไหน เอานิดเดียวก็พอค่อยๆดูใจฉันไปก่อนเนาะแค่เธอเปิดใจ ได้ไหมได้ไหมถ้าเธอจะเมตตารบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางให้ถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ แต่ฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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 แต่ว่าให้ลองมารักกัน มาเถิดนะเนื้อคู่ ช่วยกัน ในหัวใจเธอนั้นยังไม่มีใครใช่ไหมถ้างั้นก็อยากขอร้อง อย่าเพิ่งมองใครที่ไหน เอานิดเดียวก็พอค่อยๆดูใจฉันไปก่อน แค่เธอเปิดใจ ได้ไหมได้ไหมถ้าเธอจะเมตตา รบกวนให้เธอเอ็นดู สักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นอย่างดีให้เธอเลยสัญญา นะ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  แบบว่าให้ลองมารักกัน ชอบเธอที่สุดปักหมุดไว้ที่เธอ ได้ไหมถ้าเราจะรักกัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ